ทัวร์นกขมิ้นภารกิจที่เรียกกันว่าทัวร์นกขมิ้นก็เพราะว่าเชื่อว่าเร็วๆนี้อาจจะได้เห็นภาพนายเศรษฐา ทวีสินในลุคที่คล้ายๆอดีตนายกทักษิณนั่งล้อมวงกินข้าวกับชาวบ้านหรือไม่ก็ตั้งโต๊ะนั่งเสวนาแก้หนี้แก้จนหรือไม่ก็แจกแจงให้คำมั่นสัญญากันอีกครั้งละค่ะว่าเงินหมื่นดิจิทัลวอลเล็ตนั้นได้แน่ๆค่ะ ประเดิมชิมลางกันไปแล้วก่อนหน้านี้ก็คือการนั่งจิบกาแฟหน้าตึกไทยคู่ฟ้านี่ก็ไม่รู้ที่มาที่ไปนะคะว่านายกเศรษฐาอารมณ์ไหนกันแน่แต่ที่แน่ๆมีภาพเล่นใน TikTok เรียกคุณผู้ชมเรียกฐานเสียงมวลชนกันไปได้แล้วบางส่วนเอาไว้ลุ้นกันอีกครั้งหนึ่งก็คือภาพที่จะนอนในทำเนียบรัฐบาลแล้วตื่นขึ้นมาทำงานเลยตรงนั้นล่ะค่ะน่าจะได้ฐานเสียงมวลชนเสียงสนับสนุนทางการเมืองเพิ่มขึ้นอีกแน่นอนแล้วก่อนจะออกทัวร์นกขมิ้นจริงๆจังๆก่อนหน้านี้นายกเศรษฐาก็เดินสายไปสระแก้วแล้วก็แวะไปกินข้าวมื้อเที่ยงบ้านวังน้ำเย็นค่ะหมาดๆก็เมื่อคืนนี้กินมื้อค่ำที่บ้านวังน้ำยมนะคะแค่สองบ้านนี้ก็ไม่ธรรมดาแล้วล่ะค่ะน่าจะเรียกได้ว่าผู้สนับสนุนหลักทางการเมืองได้ค่ะ สองบ้านนี้สำคัญเพราะว่าบ้านวังน้ำยมเป็นชื่อเรียกกลุ่มการเมืองภายใต้การนำของนายสมศักดิ์เทพสุทินมาอย่างยาวนานแล้วล่ะค่ะและในทางการเมืองก็รับรู้ได้ว่ากลุ่มนี้มองการไกลเล็งเป้าไม่เคยพลาดขยับตรงไหนอย่างไรบอกได้เลยค่ะว่าเกิน 90% นั่นคือพรรครัฐบาลขณะที่บ้านวังน้ำเย็นภายใต้การนำของนายสนอเทียนทองก็ไม่ธรรมดาตรงที่ทายาททางการเมืองในวันนี้ก็คือเลขาธิการพรรคนายสรวงศ์เทียนทองค่ะพิเศษกว่านั้นก็เทียนทองสายเดียวกันที่อยู่ในพรรคพลังประชารัฐแล้วเป็นลูกรักของบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณซะด้วยค่ะ หลังประชุมครม.เสร็จแถลงแก้หนี้นอกระบบกันแล้วนายกเศรษฐาออกทัวร์แน่นอนค่ะและทัวร์ที่ว่านี้ก็เรียกกันในวงนักข่าวว่า ทัวร์นกขมิ้นอ่านเกมแล้วเดินสายพบปะรับฟังและติดตามการแก้ปัญหาให้ประชาชนผ่านรูปแบบค่ำไหนนอนนั่นไม่ต่างกับรูปแบบที่นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเคยใช้กันมาแน่ๆค่ะวันนี้นายกเศรษฐาจะบินไปเชียงใหม่เพื่อตรวจราชการและร่วมพิธีลอยกระทงแล้วก็นอนเชียงใหม่ค่ะเพราะเช้าจะเป็นประธานประชุมแก้ฝุ่นบ่ายจะตรวจเยี่ยมสนามบินนานาชาติล้านนาแล้วไปสันกำแพงคิดต่อยอดเรื่องโอท็อปเป็นซอฟต์พาวเวอร์ค่ำๆจะไปงานยี่เป็ง 2566 ค่ะแล้วจะตีรถไปนอนอุตรดิตถ์ต่อด้วยภารกิจพิษณุโลกก่อนจะบินไปเปิดศูนย์บริการด้านการท่องเที่ยวแล้วพักที่บ้านภูเก็ตคืนหนึ่งก่อนกลับกทมค่ะโดยเช้าวันที่ 3 ธันวานายกเศรษฐาจะบินจากกทมไปตรวจราชการอุดรธานีหนองบัวลำพู 2 จุดนี้ 2 วันนี้เปิดประชุมครม.สัญจรค่ะไล่ดูแล้วทุกจังหวัดตามกำหนดการเป็นพื้นที่ทางการเมืองล้วนๆค่ะมีทั้งที่ชนะและก็แพ้ก้าวไกลอยู่บ้างแถมบางพรรคก็เข้าแทรกได้ด้วยจึงปฏิเสธไม่ได้ว่าต้องเร่งสร้างผลงานสร้างฐานเสียงมวลชนกันหน่อยโดยเฉพาะอุดรกับหนองบัวลำพูนี่เพื่อไทยชนะก็จริงแต่ไม่ได้แลนสไลด์ทั้งที่เป็นเจ้าของพื้นที่ทางการเมืองใน2จังหวัดนี้มาโดยตลอดว่ากันว่าในบางจุดของ2จังหวัดนี้นางสาวแพทองธารชินวัตรในฐานะรองประธานคณะทำงานทั้งเรื่องสุขภาพแล้วก็เรื่องซอฟต์พาวเวอร์ก็เตรียมลงพื้นที่รับฟังและติดตามการแก้ปัญหาให้ประชาชนด้วยพร้อมนายกเศรษฐาก่อนจะควงคู่กันไปร่วมสัมมนาพรรคเพื่อไทยวันที่ 6 และ 7 ธันวาคมที่เขาใหญ่ค่ะแต่ก่อนจะถึงวันที่ 6 วันที่ 7 ว่ากันว่าวันที่ 5 ธันวาก่อนจะเปิดสัมมนาพรรคเพื่อไทยมีรายงานค่ะว่าเพื่อไทยพรรคเพื่อไทยจะมีเซอร์ไพรส์การเมืองใหญ่นะคะอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองด้วยก็ได้หากแต่ว่ายังไม่มีใครแย้มบอกใบ้มานะคะว่าเรื่องอะไรยังไงกันแน่แต่ก็มีการคาดเดากันค่ะว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับอดีตนายกทักษิณชินวัตรค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ